สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเช็คลูกปืนล้อนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ วิธีการเช็คลูกปืนล้อเบื้องต้น อันดับแรกเราก็ต้อง ขึ้นแม่แรงก่อนนะครับ ขึ้นแม่แรงขึ้นเสร็จแล้ว ขึ้นงี้นะ ให้ล้อมันหมุนได้ พอล้อหมุนได้ปุ๊บ เราใช้มือผลัก โยกดู ถ้ามันตึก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 แสดงว่าลูกปืนล้อหลวมนะครับ ไม่งั้นก็งัดดูก็ได้ จะมีเสียงกึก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 อยู่ เสียงไม่ดังมาก แล้วก็ พอเราเปิดฝานี้ออกเสร็จแล้วก็ ขันน็อตจะมีน็อตเบอร์13ตัวอยู่ตรงนี้ พอขันออกเสร็จแล้วแล้วก็ มางัดนี่ออกครับ งัดตัวนี้ออกนะ ตัวนี้ มันจะมีฝาปิดอยู่ มีฝาปิดอยู่ แน่นนะ นี่ตัวนี้ พอเราออกมาได้เสร็จปุ๊บ ถ้าท่านใดที่มีที่ขัน แบบนี้ก็ใช้ที่ขันแบบนี้ขันเข้าไป แต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีก็ ใช้ตอกเอาก็ได้นะแต่ระวังระวังหน่อยแล้วกัน เราจะขันเข้าไป ขันไม่ต้องแน่นมากนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เอาพอประมาณพออยู่ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับวิธีการเช็คลูกปืนล้อ ไม่ยากครับแป๊บเดียว เสร็จ โอเคครับ ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดติดตามถ้ามีอะไรดีๆเราจะมาบอกกันอีกนะครับ สวัสดีครับ